สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับวันนี้เราอยู่กันใน map ต่อยมวยโอ้ยมีคนมาต่อยผมแล้ว โอ้ยโอ้ยต่อยผมกันใหญ่เลยก็อย่างที่บอกครับวันนี้อยู่ใน map ต่อยมวย ถ้าต่อยอย่างเงี้ยมันจะไม่ตายนะ นี่ มาเดี๋ยวไปขึ้นสังเวียนกันเลย วันนี้แบบ หนาวด้วย เราต้องมาหาอะไรระบายความร้อนเอ้ยระบายความหนาวสักหน่อย ระบายความร้อนเลยล่ะ เนี่ยหาคู่ชกกัน มาอันนี้ก็ได้มา อ๋อต้องคนละฝั่งคนละฝั่ง มาแล้ว ยกที่หนึ่งครับ เฮ้ยไอ้ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยเฮ้ยชอบปุ๊บปุ๊บต่อยมั่วครับยกซ้ายยกขวาต่อยครับปุ๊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 บ ต่อยมั่วครับปั๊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 บ จากวันนี้ใส่กันไม่ยั้งครับผมก็ใส่ไม่ยั้งเขาก็ใส่ไม่ยั้งครับใครจะล้มก่อนกันแค่นั้นเองชบปุ๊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 บโอ้โหล่วงไปแล้วครับผมนี่เอง มันเล่นยังไงวะ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเหยียบย่ำความรู้สึกเหรอ เหยียบย่ำความรู้สึกเหรอไอ้หนุ่มเฮ้ย นี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยถ้าไม่ตายนี่โดนสวนมาเด้ นี่ต่อยยั้งต่อยไม่ยั้งครับต่อยไม่ยั้งครับ นี่ ไอ้หนุ่มนี่เหยียบย่ำความรู้สึกเลยนี่ เดี๋ยวผมเหยียบย่ำความรู้สึกนี่เอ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  เฮ้ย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  เป็นไงเจอสเต็ปไอ้นี่เขาเรียกว่ายกซ้ายปล่อยหมัดนะครับ สเต็ปยกซ้ายปล่อยหมัดแล้วปุ๊บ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  เฮ้ยชบเฮ้ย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 นี่เป็นไงล่ะเจอสเต็ปยกซ้ายเหยียบย่ำความรู้สึกไปทีหนึ่ง อันนี้คือการให้เกียรติผู้ต่อสู้นะครับหาทำก็ได้นะครับคือการให้เกียรติคู่ต่อสู้ เฮ้บ้าบอใครเขาให้เกียรติด้วยการเหยียบย่ำหรือไม่มีหรอกอุ้ยกระตุก กระตุกนิดนึงนะคนดูอุ้ยเหยียบย่ำความรู้สึกเหยียบย่ำความรู้สึก โอ้โหน็อกไปแล้วครับผม เฮ้ยทำไมมันเห็นเป็นภาพเงี้ย เฮ้ยเขาไม่กล้าเหยียบย่ำความรู้สึกผมเลย เขากลัวเขากลัวเขากลัวนี่โจสเต็ปยกซ้ายครับยกซ้ายครับ สเต็ปยกซ้ายต่อยต่อยหลัง body block body block ก็ต่อยต่อ นี่ไงโอ้โหเรียบร้อยครับผมน็อกไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาเหยียบย่ำความรู้สึกเหรอ โหแพ้ว่ะคนดู อย่างนี้ต้องแก้มือว่ะ ต้องแก้มือต้องแก้มือ เอ้าได้เลยพ่อหนุ่ม <laughs> เราแก้มือเมื่อกี้ยังเล่นไม่ค่อยเป็น นี่ต่อยเลยนี่ผมไม่ถอยแล้ว เดินต่อยเลยเอาเลย เอาดิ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  นี่ไงเรียบร้อย เอาไปก่อน หนึ่งยก เกือบเดี้ยงอ่ะ ซุปนี่เจอใส่ไปก่อนเลยหนึ่งดอก อุ้ยเขาก็ใส่มาเหมือนกัน นี่ไงยืนวัดเลย อันนี้แค่ยืนวัดนะถ้ายืนสารกลางเนี่ยจะขนาดไหนเนี่ย นะต่อ ลาวที เฮ้ยชอบปุ๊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 บ เหยียบย่ำความรู้สึกเหยียบย่ำความรู้สึกไว้ก่อน เขายังไม่มีท่าไม่ตายนี่ไง สามยกไปเลย เขาเรียกว่า ขอเรียกว่าหมัดแย็บสแนปดราก้อนนี่ทำไมมันฟังดูเหมือนชิปโทรศัพท์จังเลยวะ อะไรของกูเนี่ย มันแนบสแนปดราก้อนที่แนวคิดได้ปะ อ้าวมาได้อีกมาเขาจะแก้มือ จัดไปจัดไป ผมยังเล่นไม่เป็นเลยนะรู้แค่ว่ามันต่อยแค่นั้นแหละไอ้แบบเนี้ยเฮ้ย ต่อยไม่ยั้งครับต่อยไม่เลี้ยงครับใครจะล้มก่อนกันแค่นั้นเองครับปุ๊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 บ อ้าวทำไมต่อยพร้อมกันแต่เราน็อก แสดงเราเหนื่อยจากยกเมื่อกี้นะ ไม่เป็นไร ยกนี้ comeback ครับปุ๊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 บ นี่เราต้องมีการโยกใส่หมัดไปแล้วครับผม เฮ้ยเอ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 ้ยอ้าว สเต็ปดีนะฮะเละเหมือนเดิม นะยกสุดท้าย เฮ้ยชอบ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  ชึบนี่เขาเรียกว่าสเต็ปยกหลบ เจอสเต็ปโอ้โห สามยกไปเลย ทำไมมันจบง่ายได้จังเลยอ่ะ หมัดแย็บสแนปดราก้อนไม่ได้ไม่ได้ต้องแก้มือเอ้ยทำไมมันล็อกตัวอ้าวมันบั๊กเหรอ แล้วเขาหนีไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเราชกกับคู่อื่นก็ได้ เอ้ยมันตัวเดิมป่ะเนี่ย ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มาฮะหมัดแย็บสแนปดราก้อนฮะอย่าให้เสียชื่อครับปุ๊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 บ นี่ต่อยไม่ยั้งครับต่อยไม่หลบเลยปุ๊บ อะไรเนี่ยตี้มีการโยกหลบแต่ก็โดนต่อยอยู่ดีครับไล่ต่อยครับไล่ต่อยจนมุมแล้วจนมุมโอ้กาแตกก็แบบกาแตกเรียบร้อยนี่ไงที่ผมแย็บสแนปดราก้อนมานี่ ผมไล่ต่อยเลยใส่หมัดไปใส่หมัดไปนี่ เรียบร้อย เฮ้ยมีคนยืนเชียร์ด้วย ขอบใจมากเพื่อน เขาเชียร์กูรู้เปล่าวะ เขาเชียร์เพื่อนเขา มาเย็บเสร็จแล้วก่อนให้จะให้เสียชื่อครับ นี่ครับต่อยผมไม่โดนแล้วมันหนึ่งหมัดครับผมเดินใส่ครับเดินใส่ครับ ผมเดินใส่แต่ผมจะล้มเองครับ ผมเดินใส่ครับผมเดินใส่ครับโอ้โหผมเดินใส่ครับ สวยงามเมื่อกี้เขาต่อยไม่โดนผมก็ต่อยเขาไม่โดนเหมือนกัน ถือว่า เจ้าๆกันไป เอาครับจังหวะนี้ยกที่3เมื่อคนเชียร์บุมสนามครับเล่นผมได้นะครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะฮะ แล้วก็นอนวัดครับถ้าขายหมดแล้ว ผมเดินใส่ครับใส่เหมือนเดิมครับมันยับเซนดราก้อนครับจากสำนักวัดเซาลินนะ วัดเซาลินไม่รับครับไล่ออกมา ชอบต่อยครับนี่3ยกเต็มๆนะฮะ โอ้ สุดยอดจริงๆเว้ยแมปมันลื่นมากเลยนะ กี่นาทีแล้วนี่เดี๋ยวขอดูกัน โอ้โหก็6นาทีแล้วก็6นาทีแล้วนะคนดู ถ้าเกิดใครชอบเดี๋ยวพูดมาถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับ เป็นไงเจอหมัดแย็บ Snapdragon ผมไป Snapdragon 999 เลยนะเนี่ย เป็นไงโคตรแรง คลิปหน้าจะไปเกมแล้วก็ฝากตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม